คล้อยหลังจากการเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคบางส่วน และภาพรอบคันของ Compact เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่ใช้ชื่อรถต้นแบบก่อนหน้านี้ว่า XFC Concept วันนี้ Mitsubishi อินโดนีเซีย ได้ชิงทำการเปิดตัวในรอบพรีวิว รถยนต์รุ่นดังกล่าว ในแบบที่ไม่ต้องให้ลุ้นยลโฉมกัน ในงาน GAIKINDO Indonesia International Auto Show ครั้งที่ สามสิบ ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบ สิงหาคมที่จะถึง เรียกว่าฉีกแนวการเปิดตัวไปจากรูปแบบเดิมๆ ที่มักจะเก็บทุกอย่างเอาไว้เพื่อรอการเปิดเผยในวันเปิดตัวทีเดียว นั่นทำให้ Mitsubishi เหลือเพียงการเฉลยชื่อรุ่น พร้อมรายละเอียดทางเทคนิคเพิ่มเติม และราคาของรถ เอส ยู วี รุ่นนี้ ในงานแสดงยานยนต์ดังกล่าว ก่อนที่จะทำตลาดในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงเมืองไทยด้วย Mitsubishi Compact เอส ยู วี ที่เป็นคู่แข่งของ Honda HR-V และ Toyota Yaris Cross รุ่นนี้ ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Silky and Solid นุ่มนวลแต่แข็งแกร่ง มาพร้อมดีไซน์ของส่วนบน ที่ให้ความรู้สึกลื่นไหลเหมือนผ้าไหม หลังคาเป็นแบบลอยตัว พื้นผิวตัวถังมีความลื่นไหลจากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง ในขณะที่ส่วนล่างมาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งในแบบรถ เอส ยู วี ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถถือว่ามากที่สุดในรถระดับเดียวกัน คือที่ สองร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ล้ออลอยมีขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านหน้ามาพร้อมภาษาการออกแบบของ Mitsubishi ที่เรียกว่า Dynamic Shield โดยมีการเน้นในส่วนของกันชนทั้งซ้ายและขวาให้ดูโดดเด่นขึ้นมา ชุดไฟหน้าและไฟ Daytime แอล อี ดี เป็นรูปตัว T ในขณะที่บั้นท้ายก็ล้อดีไซน์รูปตัว T ของไฟหน้ามาใช้กับไฟท้ายเช่นกัน สำหรับมิติตัวถังของ เอส ยู วี รุ่นนี้มีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ใหญ่กว่า Honda HR-V เล็กน้อยในทุกมิติ ขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาดความจุกระบอกสูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า Mitsubishi จะทำการผลิตรถรุ่นนี้ที่โรงงานของบริษัทในประเทศอินโดนีเซีย และพร้อมส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ส่วนการเปิดตัวในเมืองไทยคาดว่าจะเป็นต้นปีหน้า
Inilah dia Mitsubishi The New S U V. Boleh kita berikan aplaus yang meriah.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ